และผมมีความลับอย่างหนึ่งอยากจะบอกกับทุกคนครับ ตอนนี้ผมน่ะ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านกลับไปด้วยกันกับหมูกระต่ายช่องของหมูกระต่ายเดินทางกลับมาด้วยกันกับนิยายวายเรื่องความรักของผมเป็นคุณได้ไหมแต่งโดย Letter Control S ก่อนจะไปติดตามรับฟังกันฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยก็แล้วกันนะครับนิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นตามจินตนาการของผู้เขียนไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์จริงใดๆเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ตอนที่ยี่สิบสาม สามปีผ่านไปไวเพราะไร้โกหก <laughs> ชื่อตอนแบบนี้ก็มี <laughs> ชอบ พาร์ทบิล หลังจากวันนั้นที่ผมได้คุยกับทางคุณพ่อของเดวาและกลับมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้ผลว่าทุกท่านตกลงและยินดีที่จะรับเดวามาเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นทำให้ผมใช้เวลาสามปีให้คุ้มค่ามากที่สุดผมตั้งใจเรียนอย่างมากและขอคุณพ่อเข้าไปช่วยดูแลบริษัทบ้างเพื่อเป็นการฝึกประสบการณ์การทำงานผมอยากมีหน้าที่การงานที่มั่นคงพอที่จะดูแลเดวาและลูกได้ในอนาคตอ๋อลืมบอกไปเรื่องนี้นายเอกของเราท้องได้นะครับเผื่อว่าใครยังไม่รู้ <laughs> เดวาก็เช่นกันปีนี้เป็นปีสุดท้ายของการเรียนระดับมหาวิทยาลัยผมเลือกที่จะฝึกงานสหกิจแทนที่จะทำโปรเจกต์จบส่วนเดวานั้นเลือกที่จะทำโปรเจกต์เพราะอยากที่จะทำธุรกิจส่วนตัวเองผมไม่ได้ขัดข้องอะไรในทุกวันหยุดหรือเวลาว่าง เราก็มักจะอยู่ด้วยกันเสมอแต่เมื่อมีหน้าที่การงานที่ต้องไปทำผมก็ไม่ขัดข้องเราอยู่ห่างกันบ้างเป็นบางครั้งคิดถึงกันก็ทำเพียงแค่วิดีโอคอลหากันบางครั้งความห่างไกลก็ทำให้ความคิดถึงของเรามีค่ามากขึ้นในตอนนี้ก็เช่นกัน ทำอะไรอยู่ทันทีที่ปลายสายตอบรับภาพตรงหน้าก็ปรากฏใบหน้าของคนรักของผมขึ้นมาอีกฝ่ายยังคงนอนพิงอยู่กับหมอนบนหัวนอนออนพักสายตาสักหน่อยเดี๋ยวต้องเข้าไปฟังผลวิจัยของอาจารย์ที่มหาลัยเข้าไปกับใครบ้างล่ะผมถามส่วนตัวผมนั้นก็ทำแค่เพียงพิงหลังกับพนักพิงเก้าอี้ของบริษัทมีเบลแล้วก็เป้ยไปพร้อมกันหมดเลยแล้วทำอะไรอยู่กินอะไรหรือยังอีกฝ่ายถามเจ้าตัวเริ่มลุกขึ้นแล้วทำท่าทางเหมือนจะไปที่ไหนสักแห่งภายในบ้านกินแล้วเพิ่งเคลียร์เอกสารเสร็จพรุ่งนี้ว่าจะกลับไปหา คิดถึงเมียคนบ้า พูดอะไรก็ไม่รู้อีกฝ่ายทำตาโตใบหน้าขึ้นสีด้วยอาการเขินอายแม้จะผ่านมาเกือบสี่ปีแล้วแต่อีกฝ่ายก็ยังคงเขินอายเวลาถูกผมแซวอยู่ดี <laughs> น่ารักจัง เดี๋ยวเถอะ จะไม่คุยด้วยแล้วนะ ถ้ายังแกล้งอ่ะเดี๋ยว ขอโทษครับ ไม่แกล้งแล้ว แล้วจะมากี่โมง อืม ว่าจะเคลียร์เอกสารให้เสร็จ แล้วจะกลับไปพักสัก สามสี่ วัน โปรเจกต์ไปถึงไหนแล้ว เป็นไงบ้าง เหลือแก้อีกนิดหน่อย เรื่องการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์จริง คาดว่าเร็วๆนี้ก็คงเสร็จแล้วล่ะ อีกนิดเดียว ใกล้จบแล้ว สู้ๆนะ สู้ๆเหมือนกัน เดี๋ยวว่าไปอาบน้ำแล้ว เบลไลน์มาตามละ ตั้งใจทำงานนะ กลับมาแล้วก็ไลน์มาบอกแล้วกัน ปลายสายว่าผมพยักหน้าส่งยิ้มให้ ก่อนที่จะกดปิดวิดีโอคอลลง ผมหยิบเอกสารที่เหลือบนโต๊ะอีกนิดหน่อยขึ้นมาดู ปีนี้บริษัทของผมได้กำไรเยอะขึ้นอยู่มาก ตั้งแต่ผมมาช่วยบริหาร ผมนำนวัตกรรมทันสมัยที่ได้เรียนมา มาประยุกต์ใช้กับบริษัทของคุณพ่อที่คุณภาพดีอยู่แล้ว ผลตอบรับดีเกินคาดทำกำไรได้มากโข คุณพ่อคุณแม่เองก็ดีใจที่ผมประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ท่านเองก็แก่มากแล้ว อยากจะพักผ่อนในช่วงบั้นปลายชีวิตบ้างแล้ว คุณบิลครับ วันนี้ตอนห้าโมงเย็นมีไปเลือกแหวนที่ห้าง เอ็กซ์ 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 นะครับ อืม โอเค ฉันจำได้ เลขาส่วนตัวเดินเข้ามารายงานตารางงานของผมในวันนี้ เมื่อเคลียร์งานเสร็จ ผมก็นัดร้านจิวเวลรี่ร้านประจำของคุณแม่เอาไว้ ผมและคุณแม่ว่าจะเข้าไปเลือกดูแหวน เพื่อใช้ในการขอแต่งงาน เดี๋ยวให้คนขับรถไปรับคุณแม่ มารอฉันที่นี่นะ อีกครึ่งชั่วโมง ฉันคงเสร็จงานพอดี โอเคครับคุณบิล ตลอดระยะเวลาสามปีกว่าที่คบกันมา ผมและเดวาไม่เคยพูดเรื่องนี้กันเลย ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดวาคิดยังไง หากเราต้องใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน เอาตรงๆ ก็แอบกลัวเหมือนกัน ถ้าเดวาเกิดไม่อยากแต่งงานกับผมขึ้นมาจะทำยังไง ที่ผ่านมาเดวาไม่เคยแสดงท่าทีอะไร นอกจากทำทุกอย่างเหมือนเดิม คอยดูแลเอาใจใส่ผมเหมือนเดิม ทั้งในเรื่องต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องบนเตียงเอง เดวาก็ทำหน้าที่แฟนได้ดี ไม่มีขาดตกบกพร่อง ผมเคยขอที่จะไม่ให้เดวาป้องกัน เพื่อที่พอเรียนจบจะได้มีลูกกัน แต่เดวาปฏิเสธเสมอ บอกว่าไว้ให้พร้อมกว่านี้ก่อน ค่อยมีจะดีกว่า ฮ่า ผมอยากมีลูกแล้วครับ ช่วยผมด้วย พาร์ท บิล เอ็น พาร์ท เดวา ตอนนี้ผมกำลังเข้าไปมหาวิทยาลัยครับ นัดกับเบลและเป้ยเอาไว้ วันนี้เป็นวันที่ต้องไปฟังวิจารณ์จากอาจารย์ว่าโปรเจกต์ผ่านหรือยัง ผมได้แต่ภาวนาให้ผ่านเสียที จะได้ลงมือทำให้สุดความสามารถแล้วจบ อีกเพียงแค่สามเดือน ชีวิตมหาลัยของผมก็จะจบลง ต่อไปนี้ก็จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับวัยทำงาน สร้างครอบครัว ผมไม่เคยพูดกับบิลเรื่องนี้ แต่ผมก็คิดนะครับ ว่าชีวิตครอบครัวของผมจะต้องมีบิลอยู่ด้วยนี่แหละ และผมมีความลับอย่างหนึ่งอยากจะบอกกับทุกคนครับ ตอนนี้ผมน่ะ ท้องได้เดือนนิดๆแล้ว เรื่องนี้ผมยังไม่ได้บอกใคร แม้กระทั่งคุณพ่อเองก็ยังไม่รู้ โชคดีที่ลูกน้อยของผมไม่ดื้อ ผมเลยไม่ค่อยมีอาการแพ้ท้องออกมาให้คนอื่นสงสัย ความจริงผมอยากจะรอให้เรียนจบก่อนแล้วค่อยปล่อย แต่เป็นเพราะเจ้าแฟนตัวดีของผม ขยันขยออยากจะมีให้ได้ บอกจะได้มีทันใช้ โว้ย ยังไม่ได้แต่งงานกันเลย อยากจะมีลูกแล้ว ผมเองก็คิดว่าผมพร้อมแล้วล่ะครับ ที่จะมีครอบครัว แม้อีกฝ่ายจะไม่ได้มาขอผมแต่งงานสักที มั่นไว้ก่อนก็ได้ แต่ผมขอแค่มีเรา พ่อแม่ลูก ผมก็สุขใจแล้ว ผมหวังมากไปไหมนะ ถ้าจะรอให้อีกฝ่ายมาขอแต่งงาน <laughs> ในวันจบการศึกษาเป็นวันที่ตรงกับวันครบรอบสามปีที่เราคบกันพอดี แม้จริงๆเราจะใช้เวลาทำความรู้จักกันมากกว่านั้นนิดหน่อย แต่ผมถือว่าวันนั้นเป็นวันครบรอบสามปีของผมและบิว ผมตั้งใจว่าจะให้ลูกเป็นของขวัญวันจบการศึกษาของเราทั้งคู่ ผมไปทำการฝากท้องเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งขอคำแนะนำคำปรึกษาต่างๆจากคุณหมอ คุณหมอบอกว่าท้องแรกจะไม่ค่อยโตมาก น่าจะปิดเป็นความลับได้ราวๆกับห้าเดือน อืม คงพอดีล่ะ แค่คิดก็ยิ้มแก้มแตกแล้ว บิวจะดีใจเหมือนผมไหมนะ คุณหมอบอกว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังการเดินเหิน หรือการทำกิจกรรมต่างๆให้มาก เพราะอาจจะทำให้ลูกหลุดได้ ซึ่งผมก็ทำตามคำแนะนำอย่างดี ช่วงนี้เพลียงานนิดหน่อย เจ้าลูกน้อยเอาแต่อยากจะนอนอย่างเดียว ผมต้องฝืนเกือบทุกคืน เพราะต้องเร่งโปรเจกต์ให้จบ อดทนหน่อยนะครับลูก เดี๋ยวโปรเจกต์จบเมื่อไหร่ พ่อจะรีบพักผ่อนเยอะๆนะ จริงๆแล้ว writer เขียนคำว่าแม่นะครับ แต่ว่า หมูกระต่ายขออนุญาตเปลี่ยนเป็นคำว่าพ่อก็แล้วกันนะ อยากให้น้องมีพ่อสองคนน่ะ <laughs> โอ๊ย อย่าด่าหมูนะไร ผมตบไฟเลี้ยวเข้าไปภายในรั้วของมหาวิทยาลัย เป้ยกับเบลโทรศัพท์มาบอกผมว่ารออยู่ที่ใต้ตึกของคณะแล้ว ผมรีบเร่งคันเร่งเพิ่มอีกนิด เพื่อให้รถเข้าไปจอดถึงภายในตึกคณะ ผมจัดการจอดรถให้เรียบร้อย แล้วจึงเดินลงไปหาเป้ยกับเบล สวัสดีค่ะสาว กินอะไรมายัง เป็นเป้ยที่ทักขึ้น ผมตอบออกไปว่ากินมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนออกจากบ้าน วันนี้คุณพ่อทำไข่ตุ๋นใส่หมูสับอร่อยมากๆ รู้สึกช่วงนี้จะเจริญอาหารซะด้วยสิ <laughs> ผมจะอ้วนขึ้นไหมเนี่ย เรียบร้อยจ้า แล้วเป้ยกับเบลล่ะ เรียบร้อยละ ไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำมา เด็ดอยู่นะหลังมอ มาเปิดใหม่ เบลว่าอย่างตื่นเต้น ผมหัวเราะกับท่าทีของเบลเล็กน้อย แหม ที่ว่าเด็ด กูว่าคงเป็นลูกชายเจ้าของร้านมากกว่ามั้ง เป้ยเอ่ยแซว แล้วทำหน้ามองบน <laughs> ผมขำออกมา แม้ใกล้จะจบแล้ว สองคนนี้ก็ยังตีกันไม่เลิก คิมกับพายเป็นไงบ้าง ผมถามถึงเพื่อนอีกสองคนในกลุ่ม ที่เลือกไปฝึกงานที่ภูเก็ตกันทั้งคู่ เพราะเป็นบ้านเกิดของคิม สบายดีแหละ เห็นว่าฝึกจบก็จะไปทำงานต่อเลย เบลตอบ ผมพยักหน้ารับ ก่อนที่เราทั้งสามคนจะเดินเข้าไปภายในตึกคณะ กดลิฟต์ขึ้นไปยังชั้นห้องแลบที่มีอาจารย์รออยู่ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์ พวกเราสามคนกล่าวทักทายอาจารย์ ก่อนที่จะยื่นเอกสารรูปเล่มส่งให้อาจารย์ดูอีกครั้ง นี่แก้เป็นครั้งที่สิบแล้วมั้ง ยังไม่ผ่านเสียที ทำไมการทำธุรกิจอะไรสักอย่างมันยากเย็นขนาดนี้กันนะ เราสามคนนั่งฟังอาจารย์ให้คำปรึกษาอยู่ครู่ใหญ่ อาจารย์บอกว่าครั้งนี้โอเคแล้ว ให้ผ่านได้ เหลือเพียงแค่ทำชิ้นงานออกมาให้เป็นรูปเป็นร่างจริงๆ แล้วมาตรวจสอบอีกทีว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า พวกเราร้องเฮกันยกใหญ่ ในที่สุดโปรเจกต์สุดหินที่พวกเราอดหลับอดนอนกันมาหลายเดือน ก็ใกล้จะจบลงสักที วันนี้ต้องไปฉลองสักหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไร โชคดีนิสิต เจอกันวันส่งผลงาน อาจารย์โบกมือลาและเดินกลับไปที่ห้องพัก ผมและเบลกับเป้ยเดินลงมายังชั้นล่าง เบลเสนอว่าอยากไปกินชาบูหลังมอ พร้อมด้วยบิงซู เป้ยก็เห็นด้วย ผมจึงไม่ขัดข้อง ทำหน้าที่เป็นสารถีขับรถให้กับเพื่อนๆ ไปถึงแกไปตักเบคอนนะอีเป้ย เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมจานชามเครื่องดื่ม โอ้ยมันบุฟเฟ่ไหม ไม่หมดง่ายๆหรอก เป้ยว่าอย่างหัวเสีย แต่ก็ไม่ได้จริงจัง แค่ปัดรำคาญไปเท่านั้น นี่ส่วนของเดวานะ รีบไปตักกุ้งเลยนะ เขามีไม่มาก ดีนะที่เราเสร็จไว ร้านเพิ่งเปิดของจะได้เยอะแยะ เบลไม่ได้ฟังที่เป้ยบ่นแต่หันมาสั่งการผมด้วยอีกคน ไปหิวมาจากไหนเนี่ย <laughs> ผมว่าออกไป เบลหันมาพร้อมบอกกับผมว่า โอ้ยฉันน่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับมาเป็นเดือนๆ เพราะปั่นโปรเจกต์บ้าบอนี่ วันนี้ฉันจะจัดให้เต็มคราบ ว่าจบก็พลางทำท่าลูบท้องไปด้วย ใช้เวลาไม่นานเราทั้งสามก็มาหยุดอยู่ที่ร้านชาบูหลังมอ เมื่อถึงเบลก็รีบวิ่งแจ้นไปจองโต๊ะทันที ผมกับเป้ยได้แต่ส่ายหน้าไปมา สงสัยจะหิวจริงๆ เราเลือกโต๊ะด้านในสุด โต๊ะประจำเป็นโต๊ะที่นั่งติดริมทุ่งนา ใกล้บาร์อาหารและเครื่องดื่มพวกเราทานกันตั้งแต่ร้านยังเป็นเพียงเพิงหมาแหงน แต่ตอนนี้ถูกรีโนเวทใหม่เสียจนกลายเป็นห้องกระจกติดแอร์กลางทุ่งนาไปแล้ว เราลงมือทานอาหารกันทันทีที่ตักอาหารเสร็จ บรรยากาศภายในร้านวันนี้มีคนไม่มาก เนื่องด้วยพวกเรามาเร็ว และเป็นวันที่หลายๆคนเริ่มปิดเทอมกันหมดแล้ว มีแต่พวกปีสี่อย่างพวกผมเท่านั้นแหละ ที่ยังแวะเวียนเข้ามาในมหาวิทยาลัย ผมเลือกทานแต่อาหารที่ค่อนข้างมีประโยชน์เน้นผักใบเขียวเยอะๆ จนอีกสองคนหาว่าผมลดน้ำหนักทานแต่ผัก <laughs> ผมมีเจ้าตัวเล็กต่างหากล่ะ ผมถึงได้พยายามทานผักเยอะๆ เครื่องดื่มผมก็เลือกเป็นน้ำเปล่า เพราะทานน้ำอัดลมมากไม่ดีนะ คุณหมอบอกว่าโรคแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ง่าย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นพ่อที่ดีได้หรือเปล่า แต่พ่อจะพยายามนะครับลูก ฮึบ ว่าแล้วก็คีบผักใส่ปากต่อไป เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณพ่อก็จะมาหาเราแล้วเนาะคิดถึงคุณพ่อของหนูที่สุดเลย พาร์ท เดวา เอ็น โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนิยายวายเรื่องความรักของผมเป็นคุณได้ไหมกับ อี พี ที่สิบเก้าตอนที่ยี่สิบสามนั่นเองนะครับ ข่าวดีก็คือน้องมีน้องแล้วน้องมีน้องแล้ว <laughs> คืออะไรวะ <laughs> น้อง เอ่อน้องท้องแล้วน้องมีลูกแล้วโอเคเอาน้องมีน้องแล้วนั่นแหละจบ <laughs> ดีใจจังเลยขนาดเราอ่ะยังดีใจขนาดนี้เลยถ้าเจ้าบิวรู้จะรู้สึกยังไง คงจะดีใจโลกแตกอ่ะอืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นไปพร้อมๆกันกันแล้วกันเนาะและอย่างที่บอกไปต้องขออนุญาต writer ด้วยนะครับบุกกระต่ายขอนิดนึงขออนุญาตเปลี่ยนจากคำว่าแม่เป็นพ่อเนาะอยากให้น้องมีพ่อสองคนน่ะ <laughs> น่ารักดี <laughs> ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยก็แล้วกันนะครับใครอยากรู้เรื่องราวก่อนก็สามารถไปอ่านได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยและหากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย